สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้จินสิพามากิน ก๋วยเตี๋ยวนำตกแล้วก็มีแคบหมูกระเทียมเจียวหอมๆนะจ๊ะเนาะ แต่ว่าก่อนกินจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจินพาแซ่บเลยด้วยค่ะยังไงก็ฝากกดไลค์เนี่ยขอบคุณค่ะมากินกันเลยจ้ะผักกระสิมีโหระพา ถั่วงอกหนึ่งจานเลยจ้านี่ไง จินเอาไว้ตรงนี้นะจ๊ะผัก นี่ มีผักด้วย แล้วก็มีแคบหมูนายเบนจ้านี่ ใครอยากกินทักไปเลยนะจ๊ะในเพจนายเบนขายทุกอย่างมีแคบหมูกรอบๆเลย เดี๋ยวจินเอามา ใส่จานก่อนแป๊บนึงจ้ะ มากินกันเลยจ้าจินไปเอา ไอ้แคบหมูเนาะจ้ะนี่เทใส่จาน กรอบๆเลยจ้า มีลูกชิ้นใหญ่ด้วยจ้าเนี่ย อร่อยอร่อยกระเทียมเจียวหอมๆ ก๋วยเตี๋ยวหมูเปื่อย อืม อืม ไข่ถั่วงอก ถั่วงอกสดๆมีเส้น อย่างนี้เลย เดี๋ยวมันสิดีดเข้าตาเดี๋ยวมันสิบไดกินก่อนเด้พี่น้อง กินกับแคบหมู เข้ากันเข้ากันจ้ะ อืม โหระพานี่ไง โหระพากะ กินไปเลยจ้ะ ถั่วงอกสดๆก็แซ่บอยู่จ้ะ นี่อย่างนี้เลย ซดน้ำด้วย อืม กระเทียมเจียวกากหมู ลูกชิ้นใหญ่ ลูกชิ้นใหญ่มาก ปาดมาคำไงฮะ อืม กินกับถั่วงอกสดนะ แคบหมูก็เข้ากันเข้ากัน ก๋วยเตี๋ยว อืม สุดร้อนฝนไม่ตกพี่น้อง ถั่วงอกสดๆมากินถั่วงอกสด อืม อืม จินคิดว่าฝนต้องตกอีกแน่เลย มันเป็นแบบร้อนๆ อบอ้าวอบอ้าว อืม อืม ได้ซดน้ำอืมมีแห้งเนาะ อืม อิ่มแล้วจ้าสำหรับคลิป กินก๋วยเตี๋ยวนำตกลูกชิ้นใหญ่เนาะพี่น้องกระเทียมเจียวกากหมูกระเทียมเจียวกรอบๆเลย จินก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจินพาแซมเด้อค่ะยังไงกะ ฝากช่องน้อยๆเด้อจ้าไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะ